เฮ้ยคุณผมขอขึ้นเรือไปด้วยสิ
เอ๊ะนายคือใครเนี่ยนายคือใครครับ
หัวหน้า หัว หัวหน้าลูกน้องมึงไงอ้าว
อ๋ออ๋อนายเองนายเองขึ้นขึ้นเรือมาขึ้นเรือมา
โอ้หัวหน้าจำผมไม่ได้แล้วหัวหน้าแม่งโคตรเกย์เลย
นายขึ้นไม่ได้กูไม่ให้ขึ้น
ไอ้หัวหน้า
อ้าวขึ้นได้ยังวะ
ขึ้นแล้วหัวหน้า
เออไป ได้แล้วครับก่อนที่สอง
อ่ะ
Hello motherfucker สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแคนนี่วันนี้ก็มาอยู่ในเกมวันพีนะครับผม
Hello motherfucker สวัสดีครับผมผมกายคาสเกตอนนี้เราอยู่กับ ต้นกล้า เราอยู่กับต้นกล้า ตอนตอนนี้สถานะตอนตอนนี้ของผมคือต้นกล้าเป็นหัวหน้าผมนะฮะ
I am the captain
หัวหน้าหรือหัวเน่า
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยพูดดีๆหน่อยพูดดีๆหน่อยดูรุ่นด้วยดูรุ่นด้วย
เอ๊ะ อ่าโอเคฮะโอเคฮะ กับตันกับตันจะพาตูไปไหนก็พาไปเถอะ ไปเย่ไอ้ผมล้อเล่น ดีนะก็โดดขึ้นเรือทัน กูจะไปเป็นเจ้าของทหารเรือ
เอ้ยไม่ขึ้นเรือไปใครวะมึงใคร
อ่าอย่าทิ้งผมสิกัปตัน
เอ้ย what did you How are do you in
กัปตันฟวยโตฟวย
เอ้ยเอ้ย
ฟวยโตเกมนี้คือเกม One Piece Final Chapter you know
ใน ในเกม Roblox นะครับผมที่
ฉัน
ดูธงเราเดเราเป็น ทหารเรือแต่เราธงโจรสลัด
ก็พี่ก็ว่าอยู่ว่ามันก็มีข้อกางขาอยู่นะเราเป็นเราเป็นทหารเรือแต่ทำไมเราทงเราถึงมีจงธงโจรสลัด
เพราะพี่กายกากมันก็เลยเป็น
ไม่เกี่ยวเลย
วะ
แม่โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนได้เปรียบนี่เป็นไงโหเท่ว่ะเท่ว่ะ
อ่าผมเลเวลยี่สิบสอง
มันเหมือน
พี่กายขวามือเป้าเมืองสองอยู่ขวามือเป้าฮัลโหล
โอ้โหไกลละ หัวหน้ามันไม่เตือนผมเลย หัวหน้ามันก็กระโหลกอย่างแหละเมื่อกี้ยกขาขึ้นทำไมเหม็นน่ะล้างมั้งปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยกากากานุ่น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 
เออ
เห็นนุ่นไหมเห็นนุ่นไหม
มันมีคนอยู่มันมีคนอยู่
เฮ้ยเว้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันกำลังไป มันกำลังไป ภัตตาคารบาลาติเย่
มันจอดเมื่อไหร่นะเรือมันหายแน่บอกเลย
<laughs> เรา
เอ้ยจอดจอดดิ
จอดดิ
จอดจอด
มันกำลังไปอลังปาร์ควะ
เฮ้ยมาจอดอ่ะมาจอด
จอดเหรอ
หรือเปล่า
มันไปอลังปาร์คเปล่า
ไม่จอดเลยวะ
มันไปอลังปาร์คเปล่า
พี่เราไปเถอะเราไปสู้กับฟิตแมนไม่ได้หรอก
เออ ไม่พี่อยากแค่ปล้นเลยเฉยอยากได้ปืนใหญ่มา
ก็พี่กายเขาก็เอาคลิปนี้ลงมาอยู่ในตอนแรกอะใช่ไหม
ใช่
แอบถ่าย
มันคือคลิปแอบถ่ายคลิปสิบแปดบวก ก็ก็คลิปแอบถ่ายไง
โอ้โหพี่กาย
โอ้คลิป
แอบถ่ายแม่พี่ใช่ไหมนี่ยี่สิบบวกเลย
โอ้โหคลิปนี่เหม็นเลย ทำไมทำไมรู้วะ
ถ่ายไง
แอบถ่าย
เออ
เราโอเคเราถึงเกาะแล้วเอาเรือขึ้น
พี่กาย
เอ้ย อุ้ย กำลังจะบอกว่าจะเอาเรือขึ้นฝั่งทำไมกล้าทำตัวอย่างเงี้ยกล้าทำไมหัวหน้าทำตัวของมึงเนี่ย
ตกน้ำไปซะ
เดี๋ยวผมก็ไม่ให้ตังค์ซะเลยเอ้ยไม่ใช่หัวหน้าต้องให้ตังค์กูไหมเหรอ
เอ้ย ไม่ให้ตังค์หรอกพูดอย่างนี้กับกู เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่กายเขามาเจอ Devil Fruit กันตรงเนี้ย
อย่างที่พี่บอกอะ Devil Fruit เป็นของโคตรของโคตรแรผมนี่ไปฟาร์มเลยเป็นของโคตรของโคตรของโคตรดีเว้ย I am not gay I am very very gay
เออตี
you know
ตีตีเอออย่าเดินไปหาพี่กายสิตีฮึบ
อ้าว
เฮ้ยเลี้ยงลิฟต์น่ะปู
แล้วก็ตายตายหมู่ ของสองตัวของพี่เลย อีเด็กเวน
เออเออเออ
อ๋ออย่าตีหนูนะตีหนูนะอย่าเตะหนูนะหนูจะตายอยู่แล้วนะเลือดหนูเลยแค่ขี้กระปิ๋วเองนะลูกนะ
เออ เออ
อย่านะ
กายขึ้นได้ไง
ไม่ต้องตามกูมาไอหัวหน้าไอหัวหน้าไอหัวหน้าโรคจิต
พี่กายขึ้นได้ไงอ่ะ
ก็โดดขึ้นธรรมดาเอ้ยมันต้องวิ่งขึ้นว่ะแบบวิ่งขึ้นเงี้ยเออ บางทีมันก็ขึ้นได้นะบางทีเนี่ยขึ้นได้ หัวหน้าแม่งนูบเอง หัว
ไม่เราจะไม่รู้เออ
หัวหน้านี่โอ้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 
ฮ่าพี่กายด่าไปล่ะพี่ด่าหัวหน้าเหรอ
โอ้ย หัวหน้าแม่งเกย์หัวหน้ามันเกย์
ไปเร็ว เร็วไป
หัวหน้าแม่งตามตุ๋ยผมแล้ว
เร็ว
หาราชสาร ต้องหาใครดีต้องหาใครดี ไอ้เหี้ยทั้งหมดก็มีแต่โจรสลัดว่ะมีแค่เราสองคนที่เป็นทหารเรือนี่หว่า ชิหายแล้วโทรหาใครก็ไม่ได้
เป็นฮันเตอร์ด้วย
ไม่อย่ามาใส่ตูดหนูไปไกลเลย
ฮ่า
คนละไปก็ไม่มีใครสนใจหรอก
เราจะฟาร์ม เราจะฟาร์ม โอ๊ย ตีหัวหน้าเหรอตีหัวหน้าเหรอตีหัวหน้าเหรอ
ผมนี่หนีเลย
ตาตุยตูดตาตุยตูดตาตุยตูด
เอาละเอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะหรือจะเอา
อื้อ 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 เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโจรสลัดมาฆ่าพี่เลย
มาเหอะไม่กลัว
ไปแล้ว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 มันมาแล้ว
นี่ หัวหน้าแม่งเกย์ได้ทุกวี่ทุกวัน
ไป เฮ้ยมันจะตุยตูดกามันจะตุยตูดกา ไปแล้วไปแล้ว
หัวหน้าแม่งก็วิตฐานเกิน หัวหน้าแม่งงิบตังไง
อ่า
มีตังไม่เคยให้ลูกน้องอ่ะเอาไปเอาไปเอาไปใช้กับกะหรี่
อืมเราจะได้ตังค์หรือเปล่านะ โอ้เราได้ตังค์
นะเอาไปตีกะหรี่ฮะ กินกะหรี่นี่อร่อยเลย นั่นกะหรี่ปั๊บ
ไหนกะหรี่ไพเรตเนี่ย
อืมก็เล่นไป
ก็กะหรี่ไพเรตอ่ะก็เขาใส่เสื้อในเขาอยากมาจุ๊บจู้จุ๊บจู้กับมึงกะ
เฮ้ยก้า มึงไม่ใช่หัวหน้ากูต่อไปละมึงดูยศกูดีๆ
พี่ขึ้นได้ไงอ่ะ
ไม่บวก พี่
พี่พี่ขึ้นได้ไง
ก็ตีพวกนี้ไปเรื่อยๆไง
เออกลับมาแล้วอ๋อ ลงท้องสักทีเมื่อกี้ข้าบุกไอ้ข้าศึกบุก
แล้วกล้าทำงานกับข้าศึกอ่ะ
ก็กินมันเดี๋ยวเรา
เออ โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่ก็ต่อสู้กับมันดิก็ก็ต่อสู้กับมัน
โอเคคือ
ก็เฮือเฮือเฮือจนมันออก
โอเคคือกล้าไม่ได้กินใช่ไหม
เออไม่กินไม่กิน
ปากกาบาเราออกจากที่นี่ดีกว่า
ขอเวลยี่สิบเก้าเอ้ยขอเวลสามสิบได้ไหมอีกเวลเดียวอ่ะ
แต่พี่เตรียมเรือพร้อมละ เรือใครไม่รู้กูปล้นมา
เรือพี่เหรอ จริงเหรอ
<laughs> เร็วด้วย
เร็วปะ
เร็วเร็วเร็ว
จะเวลสามสิบแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แต่มันแต่มันแต่มันก็ไม่เหมือนเรือเมื่อวานนะกะ
เป็นเมื่อวานแม่งแบบ
อันนี้มันเร็วจีเลยกำลังไป
วิ่งเร็ว
มาหน้าถึงยัง
ไหน
เฮ้ยเรือใครวะยิงแม่งเลย
อุ้ยโดนด้วยนะนั่นน่ะ
เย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 ยิงแม่งเลย
โอ้เรือใครอ่ะพี่กาย
เออหัวหน้า ไม่รู้เหมือนกันหัวหน้า
โคตรเร็วโคตรเร็วไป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 ด้วยไปด้วย
เอาหัวหน้าขึ้นมาหัวหน้า จุดหมายต่อไปอลองปาร์คอลองพาร์ค
จุดมาต่อไปอัลล็อกพัก เอ้า เอา พัก เอ้า
หัวหน้า สงสัยเราต้องไปทำกันไปสักพักแล้วเหรอหัวหน้า ผมบอกแล้วหัวหน้าอย่าช้าเรือหายเลย ขับขับอยู่ก็หาย
เรือก็มีเรือข้าง
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรเรือไปปล้นเรือเขาอ่ะ โอ้ยผมรอครูดาวอีกตั้งนานนะหัวหน้า
อีกเท่าไหร่
ร้อยกว่าวิอ่ะอีกร้อยร้อยเจ็ดสิบวิอ่ะ ถ้าหัวหน้าไม่อยากให้ตู้จับอ่ะหัวหน้าเสกเรือมาเดี๋ยวนี้ ผมตามชิดติดตูด โอเคมากหัวหน้า เอาหัวหน้าไปเลย
ไปถึงแล้ว
นะไอ้เหี้ยเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ว่ายมาเนี่ย
ซีรีส์
ซิมี่
เรือ เอ้ย อ่ามเจ้านายที่ขาใหญ่เอ้ยขาโหด
เดี๋ยวมึงไม่ใช่เจ้านายกูแล้วนี่หว่ากูลืมไป
ไม่แต่ในทีมของเราใครกัปตันดูด้วย
โอ้ ครับครับครับ
ดูด้วย
มึงจะเงียบปากได้ยังฮะยังยังไม่พอเดี๋ยวกูตบละ
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
ผมหมายถึงเดี๋ยวผมก็ตบรางวัลให้ซะเลยนี่ทำงานดีอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออ
เอ้ ยเอ้ยต้อง
เอ๊ะเลยหัวหน้าหัวหน้าดู
ใช่มันต้องมันต้อง มันต้องดูรุ่นด้วยใช่ไหมหัวหน้า
เออ
มึงรุ่นไหนวะ ไป
The fuck are you saying? อืม ไม่ซื้อไม่ได้หรอ โอ้โห ฟิตแม่ตีโคตรแรงอะบอกเลย
ก็ผมบอกแล้วไงว่าฟิตแมนมันตีแรง หัวหน้าแม่งไม่เชื่อลูกน้องเลย
ไม่ได้ไม่เชื่อ
หัวหน้ากำลังไฟกับฟิตแมนอย่างเมามวย
อุ้ย
หัวหน้าผมช่วยอือ
โอ้
เชี่ยไม่โดนเลย
พี่กดพี่กดไอตัวแซดสองครั้งดิ พี่กายขอขอ
เออ
โอ้
หัวหน้า I am sorry แต่ไม่ถึงกับซอยขี้
ตอนนี้สีดาว
หัวหน้าผมล้มหัวหน้า หัวหน้าผมกำลังโดนตืบโอ้ หัวหน้าผมโดนมันเหยียบอยู่ อ่ะกูไปเกิดเลย ไอไอหัวหน้าไอไอ ควย มีเยอะด้วย ผมนี่เหยียบผมนี่เหยียบศพหัวหน้าเอา ศพหัวหน้าหาย
เอ้ยจะอยู่กับคุณดาว มาโอ้
มันต้องหมาหมู่ว่ะเจอไอ้ตัวนี้
โอ้
Nope.
โอ้จิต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 
อากาช่วยกันช่วยช่วยกันช่วยกัน ไอเชี่ยไม่โดน
มันเหยียบศพมึงก็ไม่
หัวหน้า
No.
หัวหน้า I love you
Oh my god!
Run.
Why? How are you doing today? Don't kill me.
เอ้ยอื้อหือ กูใช้ศพ
เฮ้ย แรงจังวะ
กูใช้ศพหัวหน้าอ้าวตายคู่เลย หัวหน้าศพหัวหน้ามึงกระเด็นแล้วหัวหน้าศพผมจมดินละ
เอ้ย what are you doing? ทำไมเราตายล่ะนี่
I am do fucking tomahawk shock ตายคู่เลย โอเคหัวหน้าใช้ skill อ่ะไอ้เหี้ยหัวหน้ามึงวิ่งดิดับควยอ่ะเออ อ่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว สรุปตายทั้งคู่ ไม่ไม่หัวหน้ามันเตะศพผมไม่นู่นแล้วอ่ะ ทำไมทำไมทำกับผมอย่างเงี้ย
พี่ ที่นี่เราอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับที่นี่ว่ะ
หัวหน้าฟังผมนะถ้าหัวหน้าไม่
ไม่ฟังเว้ย
ไม่ไม่อยากเจอพวกตัวที่ใหม่ๆหัวหน้าก็กากต่อไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าไอ้พวกนั้นน่ะมันไอ้พวกนั้นน่ะเราฟาร์มไปมันก็ได้แค่ขี้กระปิ๋วอะถ้าเรามาฟาร์มไอ้พวกเนี้ยเวลเราจะขึ้นเร็วมากเลยนะหัวหน้า มันมึงจะ
กูไม่สน
หัวหน้ามึงใจเย็นสิอ่ะ หัวหน้ามาหากูแล้วหัวหน้าโอเค
อ่ะ
อ่ะหัวหน้า
อ่ะ
หัวหน้ามึงไม่ช่วยกูเลยหัวหน้ามึงวิ่งหนี หัวหน้ามึงวิ่งหนี ทำไมหัวหน้าทำกับกูอย่างเงี้ย
ขอเวลา ไปนาน
หัวหน้าหัวหน้าอย่าวิ่งหนีหัวหน้าหัวหน้ามึงสู้ต่อหัวหน้า เออหัวหน้าต้องเตะมันให้ผมไม่ใช่วิ่งหนีเจอกูตายแล้ววิ่งหนีเลย
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยหัวหน้ามันโคตรแม่งแม่งแม่งโคตรใจเลยหัวหน้าแม่งโคตรใจเลย
โอ้
หัวหน้ามึงตายเหอะกูขอร้อง มึงอย่าเพิ่งมาหากูไอ้เชี่ยล่อตีมาหากูอีก ไอ้หัวหน้าเฮีย ทำไมมึงทำกับลูกน้องมึงเงี้ย เอออันนี้ก็เป็นของกูจบนอเย่ขอบคุณนะหัวหน้า หัวหน้าแม่งปั่นหัวกูชิบหายเลย
เฮ้ยเกือบ
หัวหน้ารู้ไหมผมลูกใคร
ลูกคนคนบ้าด้วย
ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกใคร
พระเจ้าสนอง บึ้ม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 แล้วก็พูดอะไร
เออ หัวหน้า จะหนีหัวหน้า
หนีหนีครับหนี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 
ไอ้หัวหน้า
หนี
ไอ้เฮีย หัวหน้ามันโคตรเฮียเลย หนีกูอีกแล้ว
พิทแมนนายต้องตาย
หัวหน้าผมกำลังไปหัวหน้า
แต่นายฆ่าไอ้ลูกน้องเราได้เลยนะนายจะฆ่าเมื่อไหร่ ไม่สำคัญ แล้วก็
ไอ้ที่สำคัญคือหัวหน้ามันทิ้งกูไง
จะเอาไป เออ เออเฮ้ยเออ นู้นไปหาคนนู้นไปหาคนนู้นไปหาคนนู้น
หัวหน้าลงไปผมช่วยเอง ไอ้เชี่ยมันกระโดดเฮ้ยแม่งกระโดดแม่งกระโดดไอ้นั่นท่าผมด้วยว่ะ หัวหน้าช่วยกูด้วย หัวหน้า หัวหน้า มึง skill เอือ สัตว์เอ้ย ไปตบเลยตบเลย พิทแมนตบเลย ตาย สัตว์หัวหน้าไอ้เหี้ย
ตีจนเลือดตีจนเลือดหายหมดแล้วอ่ะแค่ครั้งเดียวอ่ะ
เดี๋ยวกูรอร้านแต่หัวหน้าดีกว่า มึงไม่ช่วยด้วย อ่าเสร็จปุ๊บกูลงต่อเลย เฮ้ยมันเตะมันเตะศพหัวหน้าไปนู่นแล้วอ่ะ โอ้โอ้โอ้หัวหน้ากูทะลุกำแพงได้เอื้อ โอ้หัวหน้าศพกูบิน ศพกูบินหัวหน้า เอาหัวหน้าไม่ใช่ว่าหัวหน้ายืนแบบยืนมองกูโดนกระทืบนะไม่ไม่เอานะหัวหน้าอ่ารอตีนซะด้วย อ่ะกูเปิดเองอ่ะหนีเลย
โอ๊ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเอาไปไปไป
วาย
เอาเหี้ยอะไรวะ
ลงมาปุ๊บ skill อ่ะเสร็จปุ๊บกูขึ้นไปขึ้นขึ้นไปบนนู้นต่อ
ไปขึ้นปุ้ม
อึ๊บ skill หนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
หัวหน้ามันมาตามพวกผมแล้ว
ครับผมครับผม
นี่ไง
ทักคิมเอ้าคิวพลาด
หัวหน้า
เฮ้ยไม่ลูกน้องกูมึงทำ
เออหัวหน้าเตะมันหัวหน้า
โอ้โหโอ้
ไอ้เหี้ยหัวหน้าทิ้งกูอีกแก
โห
เอาล่ะเราประกาศปิดคลิปกันดีกว่า
ครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ได้เล่นสนุกสนานไปกันเยอะเลยก็ สิบนาทีดูกันให้หนุกแล้วกันเออ อ่าแล้วก็ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ นะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์ให้ด้วยเด้อ ไม่ทำคลิปนานคนดูอาจจะเหงาบ้างอะไรบ้างแต่ก็ขอโทษด้วย แต่วันนี้เราก็ลาก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า See you again ครับผม เดี๋ยวจะปิดนี้พี่ไก่
ก็อะไรตามพี่นะ ก็
อืม
ตอนนี้หัวหน้ากูก็หายตัวไปแล้ว
เออ
<laughs> ตอนนี้หัวหน้ากูหายตัวไปแล้ว
อ้อ
อ่าก็
ตายรัวๆเลย
ก็ในการเดินทางมาที่เกาะฟิชแมนหรืออลองปาของเราก็ได้รับคำ ศพเอ้ย ทำไมศพทำไมศพ ทำไมศพหัวหน้าบินน่ะ
ก็นั่นแหละกับบินขึ้นฟ้า
อะไรผมซูมให้ดูที่หลังนะหัวหน้า ก็สำหรับวันนี้ขอฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางหัวนาย ถ้าหัวนายมีรังแคผมจะตบให้ อะตบให้รังแคหายไป อ๋อโอเคโอเคสวัสดีตอนนี้สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ